อัสดรวิหก สัตว์ปีกสี่ขาขนาดใหญ่ ร่างกายของพวกมันเป็นม้าสีเหลืองสดใส แต่มีหัวเป็นนกเหยี่ยว มีจะงอยปากแหลมคม ปีกสีแดงขนาดใหญ่ของพวกมันแข็งแรงมาก สามารถบินไปในอากาศด้วยความเร็วสูง และเท้าที่เป็นกีบม้าสีดำ ก็ทำให้พวกมันทำความเร็วจากการวิ่งไปบนพื้นดิน ด้วยความเร็วเช่นกัน พวกมันกระจายตัวอาศัยอยู่ตามแนวป่าโปร่ง ซึ่งกินอาณาบริเวณกว้าง ล่าเหยื่อที่เป็นสัตว์ขนาดเล็กอย่างหนูหรือกระต่าย ไปจนถึงสัตว์จำพวกเก้งและกวางป่า เป็นอาหาร